โอ้โหเต่า ได้ขึ้นไปอาบแดดฮะ มีขอนให้เขาขึ้นไปอาบแดดสบายๆฮะ ยืดคอบริหารสบายเลยฮะเนี่ย พออยู่ในน้ำนานๆมันก็ เย็นหรือไม่ก็ มีพวกเจ้า ปรสิตทั้งหลายรบกวนอย่างพวกปลิงฮะนะ ขึ้นไปอาบแดดซะบ้าง เดี๋ยว เพลินๆอยู่ข้างบนนั่นแหละ นี่แหละธรรมชาติที่ เราหาดูกันได้ยากนะ พวกเต่าเนี่ย จะออกมา โชว์หุ่นแบบนี้ยาก เขาเป็นสัตว์ป่าที่เห็นคน มาเนี่ยเขาโอ้โห รีบหลบรีบอะไรเนี่ย ไม่ได้ดูกันง่ายๆฮะ แต่อย่างนี้ สบายๆฮะที่นี่ เราได้เห็น ทุก อิริยาบถนะ ของ ไม่ว่าจะเป็นเต่าตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าปลาต่างๆ นี่แหละอยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ อ้าวจะไปไหน ดูเขาจะเคลื่อนย้าย ตัวเองไปไหนเนี่ย ดู ขยับแล้ว ข้างล่างคืออะไรข้างล่างมีน้ำกระเพื่อม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมธรรมชาติฮะเต่าขึ้นอาบแดดบนขอนไม้กัน ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ